สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะมารีวิวกล้องจ้าโอลีได้กล้องมาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กล้องอะไรราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวให้โอลิเวอร์รีวิวจ้ะโอลีรีวิว ชื่อกล้องอะไรลูก
Gopro Hero 8 Black
อือฮึราคาเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยสามสิบยูโร แล้วก็เขาลดเหลือสองเอ่อสามร้อยสามสิบแล้วก็ตอนเนี้ยเขาลดอีกข้างล่างเขาลดเหลือสองร้อยเก้าสิบ
อือฮึร้านเขาลดให้อีกเหลือสองร้อยเก้าสิบได้ถูกมาก ใช้อะไรได้มั่งลูกดูสิ
ใช่ถ่ายหมดนั่นแหละไปไหนถ่ายอะไรได้หมด
อือฮึเดี๋ยวโอลีเอาออกมาให้ดูจ้ะโอเค ชิ้นส่วนมีอะไรมั่งเราไปซื้อที่ร้านมา แต่ว่าตอนนี้ไปซื้อต้องทำนัดด้วยจ้ะถ้าจะไปซื้อของต้องทำเวลานัดจ้ะเอาออกทีละชิ้นทีละชิ้นสรุปมีอะไรมั่งเออออกมาหมดเอออะให้ดู
มีเคเบิลชาร์จกับ
ตรงกลางค่ะไม่เห็น
เคเบิลชาร์จกับเคเบิลไปใส่คอมพิวเตอร์
สายชาร์จใส่คอมพิวเตอร์กับชาร์จ
มี มีเมาส์
อะไร
กับแบต
อือฮึแบตเตอรี่มีคู่มือ
เนี่ยมีคู่มือแล้วก็
ภาษาอะไรมั่งคู่มือ
Kickstart โอ้ยอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสเปนโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์ซูมุยโพล
ไม่รู้จัก
Polish Russia สโลเวเนียจีน Arabic อะไรไม่รู้หมดดอกโอ้ยมีโฆษณา GoPro Plus
โฆษณากล่องด้วย
กับ Kickstart
อือฮึ
แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วย
สติ๊กเกอร์ใส่อะไร
ก็สติกเกอร์ติดไหนก็ติดได้
ยาโอเคโอเคออกจากกล่องมาอย่างนี้เลยโอ้ยยังไม่ได้แกะนี่ใช่ไหมนี่มาอย่างนี้ใช่ไหมลูก
อืม
อืมครับผมโอ้โอ้โอ้
นี่ใส่แบตก่อน ไม่ใช่ใส่ เอส ดี card ก่อน
อืม
แล้วก็ใส่แบต
ไปตรงกลาง กล้องนะลูก เราสองคนยังไม่ถนัดจ้ะ ยังไม่ถนัดแต่ว่าเอาชอบเอามาให้ดูเราสองคนเอามาแนะนำเผื่อเผื่อใครอยากซื้อจ้ะมันดีแบบว่า เนาะโอลี่อยากได้เพราะว่าต้องเอาไปปั่นไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปติดหน้ารถจักรยาน จ้ะมันก็มีหลายอย่างเนี่ยให้โอลี่บอกอ่ะลูกอ่ะ
ถ่ายรูปเป็น สิบสอง เมกะพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ สี่ เค หกสิบ เฟรม หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็น สองร้อยสี่สิบ เฟรม Slow-mo ได้ถึง แปด ซ้ำ แล้วก็มี Hyper Smooth สองจุดศูนย์ Time Warp สองจุดศูนย์ แล้วก็ Live Stream ก็ได้หนึ่งพันแปดสิบ
โอ้โห
พี
live stream ได้ด้วย
มี Live Burst กับ Super Photo บวก เอช ดี อาร์ แล้วก็ อาร์ เอ วี ก็มี อันเนี้ยก็แปลว่าเมาส์ที่ว่ามาอันเนี้ยอยู่ในกล้องเลย
อืม อือฮึ
เขาก็
เขาให้ติดมาเลย
ทำอย่างเนี้ยได้เลย ติดมาไม่ต้องใช้เคสใหม่
อือฮึ
แล้วก็พูดกับกล้องก็ได้
อืม
พูดว่าให้ มันถ่ายวิดีโอหรือทำรูป
เออ ใช่ เราพูดอัตโนมัติเหมือนไอ้โทรศัพท์เรานี่แหละเดี๋ยวนี้เขามีที่แบบว่ายิ้มให้เรายิ้มแล้วมันก็ให้เราพูดว่ายังไงล่ะถ่ายชีสแล้วก็ถ่ายนี่
กล้องมีทัชสกรีน แล้วก็ไปลงน้ำได้ถึง
อือฮึ
สามสิบสาม ฟีต เป็น สิบ เมตรประมาณ
อืม
แล้วก็มี จี พี เอส ด้วย
จี พี เอส ด้วยโอ้โหที่ที่ลูกพูดมานี่แม่เห็นแม่รู้มาเป็นบางอย่าง <laughs> เรียนรู้ไปทีละนิดเนาะ ทำ YouTube นี่เรียนรู้ไปทีละนิด อันนี้เราลูกยังไม่ได้ให้ดูเลยไม่ใช่นี่
เนี่ยเขาแค่ไว้เอ่อบนเนี่ยเผื่อตอนเอ่อ ตอนเขามาส่งเผื่อไม่ให้กล้องมันขยับให้มันอยู่เป็น
โอเคโอเค เขาใส่ในกล่องมา
สวย
ใส่มาในกล่องอืม
อันเนี้ยเป็นเมาส์ธรรม
เอาไว้ตรงกลาง
เป็นเมาส์ธรรมดา
อือฮึ
มาใส่กล้อง ใส่แล้วก็น็อตก็ใส่ตรงเนี้ย
ใช่แล้ว โอลี่ชอบเอาไปปั่นจักรยานด้วย เครื่องเก่าติดขี้โคลนมาวันนั้น อือฮึ เราก็ซื้อซื้อพวกสำรองมาเยอะแยะเดี๋ยวให้โอลี่โชว์ด้วย ชุดสำรองของโอลี่ว่าโอลี่ซื้ออะไรมามั่ง ดู ดูอะไรเยอะจังเลย มีอะไรบ้างลูกให้ดูนิดนึงเอาสำหรับใส่เอวดีกว่าก่อนเอา
ใส่เอวไม่มี อันเนี้ย
อยู่ตรงไหนเออใส่ทั้งตัวเลย
อันเนี้ยใส่หัว
เอาใส่หัวที่ใส่ตัวเราก็มีเด้
ใส่ตัวอยู่ไหนโอ้
อยู่ก็อีโอลี่หนังหรือเปล่า ที่เลาะเพราะว่าเพิ่งใช้มาใส่หัวเมื่อกี้
อันเนี้ยถ้าว่าไปดำน้ำ
อันนี้ลง อันนี้ดำน้ำ
มันก็ ถ้าว่ามันหลุดจับไม่ได้มันก็จะขึ้นน้ำ
อืมเขาทำไว้สำหรับลอยน้ำด้วยเออ
ขึ้นไป
สำหรับมันหลุดมือลูก
อันเนี้ยฟลูทที่เหมือนกันอันนี้เขาติดไว้ข้างนอกกล้องเขาก็จะติดไว้อย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็เหมือนกัน
อันนี้กล่องเก่าเขานี่
มีสองกล้อง กล้องเนี่ยก็มีเคสอย่างเงี้ยด้วยเคสมันเป็น
อือฮึ
เผื่อไม่ลงน้ำไม่โดนอะไร
อืม โอ้ใช่ นี่อันเก่าเขาเหรออันนี้เขาเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ โอ้ยอย่างนั้นเขาก็มีสามเครื่อง โอ้
เครื่องเนี่ยเก่าเจ็ดปีแล้ว
โอ้มาม่าก็ไม่รู้ยายเมื่อวานนี่โอลิไปเอ้ยวันอาทิตย์โอลิไปซื้อมือสอง
เขาออกมานานแล้ว
แล้วก็มีที่จับด้วย
เนี่ยที่จับธรรมดา
อืม
แล้วก็อันเนี้ยที่จับออกได้ยาว
อือฮึเซลฟี่ อันนี้อันนี้ใส่มือ ใส่จับให้ดูหน่อยใส่มือเออ อือฮึ เกาะจักรยานเอาเกาะจักรยานให้ดู
ก็จักรยานอยู่ข้างนอก
โอ้อยู่ข้างนอกไม่มีนั่นเดินไปเอาสายนั่นมาสายที่รัดเอว มีหลายอย่างมากเลยพี่น้องลองไปหาซื้อกันมาใช้เด้อ ดีจ้ะ ดีอยู่เพราะว่ามันชัดดีน่ะ เนาะ นี่นี่สายรัดท้อง
เชสตี้
เออ นี่ แล้วก็ติดอกเราไปเลยปั่นจักรยานนี่ยังดีเดินไปไหนเราก็ใส่อกเราไปเลยเนาะ ก็มีขาตั้งเวลาเราจะ พูดคุยเราก็ตั้งขาตั้งด้วย นี่ อือฮึ เอาแล้วอันที่ใส่น้ำอันนี้ใส่น้ำลงไปได้เลยแต่อันนี้ใช้กรองใช่ไหม
ใช่
แบบนี้ใส่กรอบอยู่ถ้าจะเอาลงน้ำ เราเราก็เปิดเอามันออกได้เนาะเอาออกเอาเข้าได้แต่ว่า อันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง
โอ้ยอย่างงั้นก็ดีรุ่นใหม่ทำออกมาเราไม่ต้องใส่กรอบเลยเนาะ
ตรง
ไม่ต้องใส่กรอง
ที่ชาร์จแบตตรงเนี้ยมันก็มียางอยู่ข้างนอก
เออเออ อุ๊ยน่ากลัวเนาะยังไงไม่กล้าเสี่ยงเลยเนาะของแพงเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่แพงมากดอกซื้อได้อยู่สำหรับคนทำ YouTube นี่
อันเนี้ยเป็นแบบถูกที่ว่าไม่ใช่ของ
เนาะ
GoPro ของจริง
ใช่
เนี่ยซื้อมาแค่ยี่สิบยี่สิบห้ายูโรก็ได้
อือฮึ
หมดกระเป๋าเลย
อือฮึ
แล้วมี ที่เอ่ม ที่ติดตรงไหนอีก ไอ้เมาส์
อืม
มีอีกเยอะมาก
โอ้ถ้าเรารีวิวนี่มันจะยาวมากคลิปเนาะ
อันเนี้ย อืม
มันรีวิวยาวไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีทุกอย่างแล้วเราสองคนก็ยังรีวิวไม่เป็นจ้ะ ต้องซื้อต่างหากเขาไม่แถมเนาะ ไม่แถมอะไรเลย
GoPro เก้าเขาแถมแล้วกระเป๋า
<laughs> นะ
แต่ว่า GoPro เก้าก็สี่ร้อยห้าสิบยูโรประมาณ
อืม โอ้แพงเทะกระเป๋าเฉยๆหนึ่งเนาะ
อะไร
ที่โอลิบอกว่าเขาแถม
อันนั้นเขาแถมกระเป๋ามาด้วยกระเป๋ากับกล้องด้วย
ใช่เขาขายแพง เขาขายแพงเขาเลยแถม <laughs> อืม ใส่ไรได้มั่ง โอ้โห
เนี่ยใส่กล้อง
อืม
โอ้ใหญ่ไป
ก็นั่นเด็กเขามีที่ปิดให้
ไหนที่ปิดอะไร
นะ
ก็ปิดยังไง
เอาปิดแล้วกระเป๋าท่านมาใส่เลย <laughs> เอ้ามันก็คูดละไว้งั้นถ้าไม่ปิดน่ะ
เอาโอ้
ซิปอะ
เดี๋ยวดู ตรงเนี้ยเอาออกได้ใส่ ใส่แบตเพิ่มเดี๋ยวก็จะสั่งแบตมาเพิ่มด้วย
โอ้โห อือฮะ
ขี่จักรยานทั้งวัน
ตรงนี้ใส่อะไร
แบต อ่ะใช้ได้
เอาใส่ให้ดูเอาใส่ให้ดูหน่อยนะ
ใช้ได้พอดี
ใส่ให้ดูใส่ให้ครบ
ตรงเนี้ยเขาก็ใส่เอ่อ รีโมทได้
อือฮึ
มันกล้องก็ใช้รีกับรีโมทได้
อันนี้ไว้ปิดเปล่า <laughs> หาทำไปทั่ว
กล้องใหญ่
หาทำไปทั่ว <laughs> นกอะไรนักๆยังมีอยู่นี่
มันก็นักกระป๋องนะมันก็นักเอกระดาษ
ไอ้ที่เขาใส่มาให้สวย
เออพลาสติกด้วยข้างบน
โอเค รีวิวได้แค่นี้แหละพี่น้องดีที่สุดแล้วสำหรับเราสองคน <laughs> ทำไง รีวิวได้ดีที่สุดแล้ว โอเคพี่น้อง รีวิวได้ซ้ำนี่แหละสองแม่ลูก <laughs> เดี๋ยวไปฮัดมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปฮัดรีวิวใหม่ เนาะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ